โอ้โห เอาเอาเอาลุกมาเอา โอ้ยัง จะได้เอา กราบทักทายสบายดีสวัสดีครับผมผมให้พี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุคน พบพอกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องก็ว่าคำสูนนะ วันนี้กับบรรยากาศยามแรงๆเนาะทุกคนมาตอนแรงๆ วันนี้จะพาพี่น้องปองปาย ไปหาดักหนู ดักหนูด้วย บ่วง บ่วงลวดนะทุกคนนะ เบอร์เบอร์สิบห้าเนาะเบอร์สิบห้า เดี๋ยวหาบ่อนก่อน หาเรียบเบิ่งกันบ่อนที่มันกิน มันกินมันต้น กินมันต้นอยู่สวนนี่นะ โอ้ปีกายนี่หลายมันกินมันต้นจนเบิดเลยทุกคน มาปีนี้กะ น่าจะหลายกว่าเก่าเนาะ บ้าคำซูน ดักปีปีก่อนนะ ปีกายนี่นะ หนูก็ได้ประมาณสามสี่ตัวพอละ ดักมันบวงนี่ สามสี่ตัวยามรอบนึงนะ ปีนี้สิมานอยู่ทุกคน ต้องไปลุ้นน้ำกันหาบอลมาก่อน บุป้าเป็นต้นไปเลย ลองดู เป็นตะมีอยู่บ่ปีนี้ หาเรียบมึงตามแคมโพนะทุกคน โอ้หว่างนี้ก็มีหูมันพี่น้องเลย โอ้ นี่ หู ใหม่ๆเลยนะ นี่ พี่ทั้งพี่อีก โอ้น่าจะเป็นแม่ น่าจะเป็นหนูแบบ แม่เลี้ยงลูกนะ โอ้มันต้นบากคำสูนนะมันกินเบิดเลย เป็นเงาเป็นเงาเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดสึ วางใส่หูมันเลยพี่น้องเลย วางใส่หูมันเลย เอาอันนี้เลยนะ อืม นี่ประมาณนี้นะทุกคน แบบว่า ม่วงเฮานี่มันต้องแบบ บ่ให้มันนั่นจู้ดินปานใดนะ ประมาณสามเส้นจงไว้ประมาณสามเส้นหรือสองเส้น ถ้าจู้ดินเนี่ยมันตีนมันสิแก่ไปเลยนะ นี่ประมาณนี้ พอดีดมข้อมัน ไป หลังต่อไป โอ้วางนี่ก็ได้การอยู่นะทุกคนนะ ทาง ทางยางมัน ทางยางมันก็เป็นตะมานอยู่นะ อ๋อ เหม็นต้นบ่าวคำสูนเนี่ยมุนหมดเลยแถวนี้นะ หนูกินเบิด เบิ่ง จัดการใส่แมลงนี่ มื้อเช้ามานแน่นอน ทางมัน ทางมันไปนี่เป็นหมดนี่ เรียบ แคมโหนี่เลย โอ้วางนี่ก็มันมาควัดนะ นี่โอ้ย โอ้หนูใหญ่เติบ นั่นแต่อยู่ประมาณ สำแข็งนะทุกคนนะ สำปงแข็งพุ่นละบ่นี้ เอาทักทายสบายดีตอนเช้าทุกคน โอ้วันนี้ก็หนาวนะวันนี้นะ <laughs> อากาศเปลี่ยน หนาว ตื่นมาแต่เช้า ขี่รถมามือจน กลับมาจังมันนะ หนาวทุกคน มายามมายามแฮว มายามโบกหนูแต่เช้านะมันนี่ เมื่อวานนี่ก็ โมงเขาก็เสิร์นเสิร์ฟบ่เบิดซ้ำเนาะว่า มันมันมีบ่หลายหนูก็ได้ว่าสิ รอบไปเสิร์ฟลงเตอร์ก็มันขำก่อนนะ ก็เลยเจอแถว ออกแม่มันสวนมันต้นแถวนี้นะบ่ว่างว่างว่างเถงนะทุกคนเมื่อวานนะ ไป ไปรู้นำกันเนาะเอามันสิมานใช่บ่โมงเฮา เสิร์ฟไปประมาณสองสามลางนี่แหละเมื่อวานนี้นะ อ่ะไปรู้นำกันทุกคน ลุ้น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  สิมานอยู่บ่ นี่หลังนี้ มิดซิมอยอิมซิมอยู่ มิดอิมซิม โอ้เบิ้งอ่ะ เบิ้งน้ำเหมาะทุกคน อ้าว เป็นสายน้ำแบบนี้เลย น้ำเหมาะตกแห้งมันหนาว หมูย้อยละ วางนี่ก็ เฮ้ย มาลุ้นมึงบ่อนนี้นะ บ่อนนี้มีหูมันบ่อนเนี่ย อู้ เรียบร้อยทุกคน <laughs> วันเป็นไง เรียบร้อยเรียบร้อย หุ่น อู้ อยู่เชียงมังเลย นี่โอ้ โอ้ เอาเอาเอาลุกมาเอา โอ้ยัง จะได้เอาบาดนี่ โอ้ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว โอ้ โหโหดกระดอ มันสิครบมือแล้วเดี๋ยวนี้ หุ่นอ้าวหายอะไรนี่ โอ้โหมันเกี่ยวคักเลยทุกคน อ๋อตัว โอ้ โอ้ เกี่ยวไหมคักขนาดนะ นี่ เอา จัดไปจัดไปหมาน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  <laughs> นี่โอ้ ในโตหนึ่ง โมงสามหลังในโตหนึ่งนะทุกคนนะ ถือว่าหมานเนาะโมงว่ากับศูนย์กันสุดยอด สักมือจะไปหาบอลแบบ วางแบบคักๆทุกคนเลย ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วยังยังเฮ็ดโมงสิบหลางนะ เฮ็ดประมาณอีก เฮ็ดอีกกัน สามสิบพุ่นละเฮ็ดสามสิบเลยจึงไปหาเลาะซื้อนะ นี่ลองมึงสิแหกหมานนะทุกคน เอาจัดไปจัดไป ปิ้ง กินตอนเช้าเนาะ มานี่ก็มา ปิ้งหนูกันก่อนทุกคนเลย ปิ้งหนูแล้วก็ จะส้มกินไปเด้จะส้ม กินไปเลย
ปู
ปูแดง มองกับปูแดง แนวเห็นบ่มื้อนี้
บ่
ไปเชื่อ
ไปบุญ
ไปบุญ
อืม
โอ้ไปบุญนี่ <laughs> ไปบุญชำเภอนะพี่น้องมัน นี่ปิ้งหนูกินก่อน โอ้สาวโบนัสกะเกมเพิงไปเชื่อนะ ฮะ บ่ <laughs> เกมเพิงไปบุญได้เลย อืม ตื่นแต่เช้าเตรียมเรื่องบุญละ
ตั้งมาจากเป็น เป็นสีนี้ ก็ เป็นชุดขายาวนี่ก็ ได้ลองมาพองคนเลยซัก ได้เผย เกือบแตะเออเกือบแบบ เกือบกับแม่ซื้อ
พ่อเอาไว้ไป เอาไว้ไป ไปสวรรค์
อุ้ย ก็ไปบุญมื้อนี้นะลูก
เอาไว้ไปสวรรค์
ก็รู้ยะเกือบจะซื้อให้เราเว้นไปสวรรค์อีกเกือบสีแดง
คือไปมื้อนี้นะ
เออแม่ถือซื้อให้ถือไปมื้อนี้ได้ สวย คนที่เด้อสวยแต่ว่ามันยิ้มมันสวย ยิ้มมัน สวยเด้
ดูแบบว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ งามได้บอกแบบ
เออปรุงนะทุกคนนะ แป้งนัว แป้งปรุงกับเกลือแป้งนัวพอ
อืม เขียนให้เก่งเขียนให้ได้
เออบัวขาว
คิดแบบพูดจะแบบเรื่องแบบนั้น
บัวขาวแม่
ข่าวกับท่าแล้วอะไรอย่างท่า ชิเลือก
ทางนี้ปลาขาวทางนี้ปลาดำ
แปลงหรอ เฮ้เฮ้
มันในหนูยำนี่นะ นี่สาวโบนัสเป็นกัน แต่งตัว
ให้เพิ่นให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่แต่งตัว
สบายดี
สบายดี เอฟ ซี
สบายดี เอฟ ซี เนี่ย
สวัสดีทุกคน
มีไฟเชื่อนี่
ไปมึงยังไง
ไปหมุนจงเฮือสิเด้อบอก เอฟ ซี ดู
ไปสิบุญทรงเฮอใช่เลยนะ
นากุจานหน่อย
สองมื้อสามมื้อตื่นแต่เช้า
<laughs> แต่งตัวชมใจแล้วแบบนี้เอ้ยสวยอันนี้ ตื่นสวยอันนี้ <laughs> งามเด้องามเด้อ
อืม
ถ่ายจะได้อีก
ทากึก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 
อ่ะแยงแหวนเบิ่งดูงามเด้อ
อืม
ดีใจบ่ได้ไปบุญทรงเฮอนะ
เอ
นะ
อ
ยังบ่ทันได้เงินบ่ดีใจไปเลยบ่
มื้อนี้สาวผ่านสาวนัดบุญทรงเฮอมื้อนี้
มึก
อืม
จมอยู่
เขาบ่นัดไปเลาะบุญจงเฮือก่อน
ไปเก็บบทท่ากระยาแบบ
อ่า อันนี้เลยบ่ทากะยาเนาะ งามเลยเนาะ
ยกเอาเขายังชมเยอะ โตเยอะ มีชุกินเยอะคนไปเลย
โอ้ไปแล้วเพื่อก็เยอะ
นี่
ไปหอดแล้วเพื่อก็เยอะแล้วมัน
คนอะไรวะหน้าขาวจังเลยอ่ะอิจฉา อิจฉาดิ
มันสดๆทุกคน
ไม่มีท่าจริง
เชื่อแล้ว ให้ถามเขา บนลึกได้ สาวนี่เรื่องมาร์กอะดิ
มาทุกคนมา กินข้าวเช้าคนเดียวเด้อ
มาเด้อ เอฟ ซี วันนี้เมนูปิ้งหนู
กินตัวเดียวครับตำโทษนะ
อืม
ตำโทษให้
ยามนี้อาหารแซ่บเนาะข้าวไม่ประมัน อาหารก็แซ่บ เป็นสัตว์เป็นชิ้นก็แซ่บ สุกบ่เฮ้ย
ลองค้างเนี่ย
ตอบนะแม่ตอบเมฆนะแม่ ไปตุนชงเฮ่อไปน่ะ
อืมน้ำตัว
อืมปูแดง ไข่ เพื่อนทุกคน กับปูแดงยามนี้นะไข่ ตัวแม่ได้ไข่ด้วย อืม เดี๋ยว
แกงจะไม้ครับ
อืม
คือสามหลัง อืมบ่เนาะ ทำเนาะ
ไอ้ลูกไปเบิ่งบอลทางนั้น หน้ากอมนี่
น้องเรื่องอ่ะ
นี่ด้านนั่นบ่
เห็นมีเห็นหูมัน
ปูนพุยกง
อ๋อ
ปูนวิกนะบนเทกมันนะ
เออ
ด้านมันทั้งหมด แล้วแต่ไผ่มัน
อืมลาแล้ว <coughs> เราเชื่อมั้ง
อืมปูนพุยกงเอาไปใช้เทกมาแล้ว แต่มันด้านมัน
อืม ลุยผู้เดียวมาเนี่ยสาวโนยาแล้ว ตำทั่ว อืม ทั่วหายเนี่ยกรอบคักโอ้ย
เลี้ยงโง่ก่อนเด้อ เป็นเลี้ยงโง่ก่อนเด้อ
ปิ้งหมู
เออ ฮะ เออ เออหายนะ เชื่อเธอโบสี่สิบสี่โบนะเด้อ เบิ่งนะฮะ
อ่ะโอเคทุกคน อ่ะวันนี้เขาแกน้ำยาแล้วกัน จะได้พาสาวโบนัสไปบุญชงเฮอก่อนวันนี้เนาะ <laughs> เออเตรียมตัวตั้งตื่นตั้งแต่เช้าๆพุ่นละ ตื่นมาก็ให้จะไปบุญชงเฮอ จำเป็นได้พาไปแล้วมื้อนี้ อืม ดีใจบ่พาไป อือฮึ
เฮ้ย
อ่ะโอเค ก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม คลิปเป็นกำเป็นกำลังใจให้บ่าวคำสูนนะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้ก่อนเด้อพี่น้องฝ่ายทุกคนเนาะอ่ะเจอกันคลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าว